ท่านนะคะ ณ ช่วงที่เราแต่งงานกันมันจะมีในเรื่องของจดทะเบียนสมรสโดยที่ผู้หญิงสามารถใช้นามสกุลเดิมชื่อเดิมได้อะไรแบบ ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นนาง ไม่ต้องเปลี่ยนนามสกุลตามสามีนะคะ ณ ตอนนั้นน่ะ กะผิดกัน แล้วปีที่เราจดทะเบียนคือปี 55 คือน้องเจ้าคุณเกิดนะ เราแต่งกันปี 52 ค่ะ แต่งงานกันปี 52 แต่จดทะเบียนกันปี 55 ตอนนั้นมีการทะเลาะกันอยู่สองเรื่องนะคะ ทะเลาะกันอยู่สองเรื่องคือ หนึ่ง คือหนูไม่ยอมใช้นามสกุลของช่างตั้ม หนูขอใช้นามสกุลของพ่อหนูเหมือนเดิม แล้วใช้คำว่านางสาวเหมือนเดิม ก็เลยทะเลาะกันเรื่องหนึ่ง เรื่องแรก เรื่องที่สอง มาทะเลาะกันเรื่องจะให้น้องเจ้าคุณนี่ ใช้นามสกุลของโพะนะ แต่ว่าช่างตั้มเขาไม่ยอม เขาบอกว่าลูกเขาต้องใช้นามสกุลเขา อันนี้คือเรื่องที่เราทะเลาะกัน ณ ตอนนั้นน่ะ หนูก็เลยตัดสินใจช้าในการจดทะเบียนนะ เลยตัดสินใจช้าในการจดทะเบียนกัน มาจดทะเบียนกันปี 55 แต่แต่งงานกันปี 52 นะคะ นะ เพราะตอนนั้นน่ะข่อยก็คือมีความรู้สึกว่าข่อยบ่อยาก ณ ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีประกาศ อันเหมือนกับว่า ถ้าแต่งงานแล้วจะต้องเป็นนาง ถ้าแต่งงาน <laughs> หรืออะไรอย่างนี้แหละ เป็นนาง แต่ว่าวันที่ไปจดทะเบียนน่ะ สามารถใช้นางสาวนำหน้า เหมือนเดิม แล้วก็นามสกุลน่ะ เราจะใช้นามสกุลเดิมเราก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องไปใช้นามสกุลสามีนะคะ อย่าบอกเด้อ มื้ออื่นมึงว่า เขาไม่ได้จดทะเบียนกันหรอก มึงอย่ามาว่าเด้อ กูสิเอาอันทะเบียนสมรสออกมาตอกหน้ามึงอีกเด้อ นะ บ้า พอลลี่ มีผัวโดยไม่ได้แต่งค่ะ โว้ โย่ กูกระซูนแล้วเนาะ ช่างตั้มขับรถ 120 กูยังว่ามันช้า กูอยากให้มันฮอดเฮือนไวๆ <laughs> ใส่ร้ายคนจนเคยตัวนะ ปรับปรุงนิสัยด้วยนะคะ อ๋อ เห็นพอลลี่ใช้นางสาวเลยคิดว่าไม่ได้แต่งงาน นะ จดทะเบียนกูก็จดจ้า ทะเบียนกูก็จด จดปี 55 แต่งปี 52 ปีนี้มันเท่าใดล่ะ ปี 67 มันกี่ปีแล้ววะพี่น้อง 15 ปี 15 ปีไหม แต่งงานปี 52 ค่ะ 15 ปีเนาะ <coughs> จัดทำไม <laughs> ส่งจ้านะคะ ใครมันพูดคะ ตามที่คอมเมนต์เขาใช้โปรไฟล์แล้วก็ชื่อนะ แม่น้องชมพู่แฟมิลี่ค่ะ ตามโปรไฟล์แล้วก็ชื่อนะคะ คนที่หมิ่นประมาทหนูนะคะ ที่เข้าไปคอมเมนต์ในช่องยานยันเข่า เขาใช้โปรไฟล์เดียวกัน โปรไฟล์แล้วก็ชื่อนะคะ แม่น้องชมพู่แฟมิลี่ค่ะ ที่เข้าไปคอมเมนต์นะคะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิดยังไง เขาเอาข้อมูล เขาเอาข้อมูลนี้มาจากไหนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวหนูจะโพสต์ในชุมชนนะคะ เดี๋ยวหนูจะโพสต์ในชุมชนให้เห็นว่าช่องนี้นะคะ ที่ใช้ชื่อแม่น้องชมพู่แฟมิลี่นะคะ ได้หมิ่นประมาทพอลลี่นะคะ ว่ามีผัวโดยไม่ได้แต่งค่ะนะคะ ค่ะ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ หนูถูกใส่ความ หนูถูกใส่ร้าย หนูถูกหมิ่นประมาทค่ะ นะคะ เออ หลักฐานหนูก็มีค่ะ แล้วก็สักขีพยานหนูก็มีนะคะ ว่าหนูได้มีการทำพิธีถูกต้องตามประเพณีทุกอย่างนะคะ ในการที่อยู่กินกับช่างตั้ม หนูเข้าตามตรอกออกตามประตูค่ะ นะคะ คุณเอาที่ไหนมาพูดคะ เออ คุณเอาที่ไหนมาพูดคะ ว่าเราไม่ได้แต่งกัน ค่ะ คอยตามไม่ทันค่ะอีหลี พี่ทนายแก๊ป เออ ค่ะ ให้ FC นะคะ ช่วยกัน <coughs> ช่วยกันคิดดูตรงนี้นะคะว่า คุณเอาอะไรมามั่นใจ ถึงใช้คำว่าที่แน่ๆ นะคะ ย้ำคำว่าที่แน่ๆ หมายถึงคุณมั่นใจมากนะ หมายถึงคุณมั่นใจ คุณการันตีคอมเมนต์ของคุณนะ ว่าพอลลี่มีผัวโดยไม่ได้แต่งค่ะ ใช่ค่ะหมิ่นเกียรติศักดิ์ศรีนะคะ ของพ่อด้วยของพ่อหนูด้วยนะคะ ซึ่งเป็นอาจารย์เนาะเออนะเพราะลูกสาวเป็นบอกกล่าวหาว่าลูกสาวนี่ มีผัวบ่ได้แต่งบ่ได้มีบ่ได้มาแต่งจักบาทแต่สิแม่ใช่ไหมหมิ่นนะนี่ ยังไงคะ ยังไงคะ เออ จะเลิกใส่ร้ายคนอื่นกี่โมงคะ เออ จะเลิกใส่ร้ายคนอื่นกี่โมงคะ อย่าเคยตัวค่ะ นะ เออ อย่าเคยตัวนะคะ คืออะไรก่อน ไปคอมเมนต์ยืนยัน ข้อเท็จจริงของคุณว่าที่แน่ๆ นี่คือเป็นการยืนยันนะ ที่แน่ๆ พอลลี่มีผัวโดยไม่ได้แต่งค่ะ นะคะ ค่ะหมิ่นพรบคอมด้วยค่ะ
โอ้
มันอยู่ในโซเชียลค่ะ
ไฟไปอีกแล้วเนาะ
เบนเจอก่อนแล้วพี่พอลลี่ ค่ะ แต่เบนยอมหรือเปล่า เบนยอมไหม
ไฟไฟเบิดอีกแล้วเนาะ
เออ ควายกูก็สิเฮียไปเทละโตช่องตัว <laughs> กูก็อยากจัดอยู่ เออ กูก็อีตนควายกูวะ <laughs> จัดใครน่ะ มันไม่ใช่แค่บาทสองบาทเด้พี่น้องเอ้ย เออ นะ คุณหมิ่นประมาทฉันค่ะ นะคะ คุณดูหมิ่นฉันค่ะ ดูหมิ่นพ่อแม่ฉันด้วยค่ะ นะคะ คุณรู้ตัวไหมคะ รู้ตัวหรือเปล่าคะ เออ หลักฐานฉันมีสักขีพยานฉันมีค่ะ ว่าฉันได้ทำตามเข้าตามตอกออกตามประตูทำตามขนบธรรมเนียมประเพณีทุกอย่างคอยบริยูน้ำกันซื่อๆจ้า เราไม่ได้อยู่ด้วยกันเฉยๆนะ เรามีการค่ะนี่แม่กูค่ะ ตั้งแต่แม่กูอยู่ค่ะ นะ นี่พี่สาวคนโตกูค่ะ นะ บางทีในรูปในนี้อาจจะเก็บภาพทั้งหมดไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ่ายจากกล้อง นะ กล้องแคนนอนนะนะ สมัยตะกี้นะนะพี่น้อง ก็มันไม่ได้เป็นวิดีโอนะ แต่ภาพบรรยากาศนี่คือถ่ายให้เห็นถึงการทำตามประเพณีทำกับตามขนบประเพณีนะคะ นี่คืออะไรขันหมากนะ มีของทุกสิ่งทุกอย่างตามประเพณี อันนี้สินสอด อันนี้ทองมั่น ค่ะ เนอะค่ะ ไม่ได้แต่งตรงไหนคะ เออ